สวัสดีค่ะ Phuthita จ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ของฝั่งประเทศสวีเดนตอนนี้ก็อยู่ที่สแกนดิ เพื่อนเดินเข้ามานะคะ นางบอกว่านางลืมโทรศัพท์ <laughs> ชอบก็คิดว่าเป็นคนอื่น เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นชอบไม่อยากให้เข้ากล้องเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาอาจจะแบบว่ารักความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าปิดกล้องไป มาต่อนะคะ ก็คือเมื่อเช้าตอนตีสี่เพื่อนเอ่อเพื่อนคนไทยนะคะ คนที่เอาช่อมาทำงานมาฝากงานที่นี่นะคะ แกโทรมาตั้งแต่ตีสี่สี่สิบนะคะ ทุกคนคือเกือบตีห้าแล้วล่ะ โทรมาบอกช่อว่า เดี๋ยววันนี้เขาจะมีเรื่องประชุมกันนะ ช่อบอกอ้าวพี่เรื่องอะไรอ่ะ ก็คือช่อไม่ได้มาทำงาน ช่อไม่ได้ทำช่อไม่ได้มาทำงานที่สแกนดินี่เป็นเป็นอาทิตย์ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรค่ะ แกบอกว่าไม่ใช่เรื่องช่อหรอกเป็นเรื่องของพี่นี่แหละ แต่ว่าเขาจะต้องเอาไปคุยในที่ประชุมวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะดูนะคะว่าเขาประชุมเรื่องอะไรกัน พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วล่ะทุกคน แต่ช่อจะดูว่าเขาจะคุยตรงกับที่พี่เขาพูดหรือเปล่า หรือว่าพี่เขาว่าพูดตรงกับสิ่งที่เขาพูดประชุมกันวันนี้หรือเปล่า <laughs> ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่โดนเรียกประชุม แล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานที่นี่นะคะ เราจะดูกันเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวช่อมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ขอไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ ต่อนะคะทุกคน <laughs> ต่อมาต่ออะ อ่านี่นะคะเรื่องเรื่องที่ประชุมกันวันนี้ไม่ได้ประชุมหรอกก็คือพูดคุยกันนะคะทุกคนว่าการที่เราจะเอาของในห้องของลูกค้าที่ลูกค้าเช็คเอาท์ไปแล้วนะคะ กลับบ้านมันเป็นยังไง อันนี้ในกรณีคือยกตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้ของพี่เขานะคะที่มาทำงานเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แต่เรื่องมันเกิดวันอาทิตย์อะทุกคน เรื่องมันเกิดวันอาทิตย์ แล้วทีเนี้ยหนึ่ง เอ่อพี่เขามาทำงานตอนเช้าและได้ list มาได้กระดาษมาว่าห้องไหนเช็คอินเช็คเอาท์เช็คออกไปบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำงานปกติ แล้วมีอยู่ห้องนึงที่เปิดประตูเข้าไปในกระดาษอะบอกอยู่แล้วค่ะว่าลูกค้าเช็คเอาท์แต่ว่าเปิดประตูเข้าไปเราก็พี่เขานะคะ เจอสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ในถุงนะคะ เหมือนถุงที่แบบว่าฉันไม่ต้องการใช้แล้วอะฉันทิ้งขยะ ฉันทิ้งเสื้อตัวนี้ไปแล้วอะพี่เขาเจอเสื้อตัวหนึ่งเจอไวน์สามลิตรไวน์ที่เป็นลังนะคะไวน์ที่เป็นลังหนักสามลิตร แล้วก็เจอเบียร์ สองกระป๋อง แล้วพี่เขาก็เลยโทรไปถาม reception นะคะ reception นะคะว่าลูกค้าคนนี้ห้องนี้ออกไปหรือยัง reception ก็บอกว่าเขาออกไปแล้วตั้งแต่ตีห้าอ่าแล้วทีนี้พอ reception บอกว่าเขาออกไปแล้วตั้งแต่ตีห้าพี่เขาก็เลยเรียลนะคะทำความสะอาดห้องไปเลย ก็คือเอาเบียร์เอาไวน์เอาอะไรเอาเสื้อผงเสื้อผ้าน่ะมาไว้ข้างล่าง แต่ด้วยความที่ เสื้อผ้าเราเก็บไว้ให้ลูกค้านะคะคิดว่าลูกค้าน่าจะพี่ไม่ใช่เราสิ เสื้อผ้าพี่เขาเก็บไว้ให้ลูกค้าเขียนเบอร์ห้องเบอร์ห้องอะไรไว้แต่ว่าไวน์กับ ไวน์กับเบียร์พี่เขาเอากลับบ้านจริงๆแล้วมันต้องเก็บไว้ให้กับลูกค้าก่อนประมาณสองอาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มาเอาเราสามารถเอากลับได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหูฟังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญนี้จะเก็บไว้ประมาณสามถึงสี่เดือนนะคะถ้าลูกค้าไม่โทรมาหรือว่าไม่ตามเนี้ย ถ้ามันไม่สำคัญเราก็จะทิ้งนะคะไม่ก็จะให้พนักงานอันนี้คือพูดความจริงเลยค่ะแล้วทีนี้พอพี่เขาเอากลับบ้านปุ๊บลูกค้ากลับมาค่ะทุกคน ลูกค้ากลับมาลูกค้ากลับมาแล้วลูกค้ามาเปิดห้องแต่ลูกค้าบอกว่าทำไมคีย์การ์ดฉันใช้ไม่ได้ อ่าแล้วทีเนี้ยพอด้วยความที่ช่อน่ะเข้าใจเลยนะคะว่ากลับมาจากเหนื่อยๆหนาวๆข้างนอกก็อยากจะมาเหล่งอะก็คือนอนตัวให้สบายกับเตียงใช่ไหมคะพอมาเปิดประตูไม่ได้ก็เลยไปถาม reception reception บอกอ้าว เราล็อกเราเราล็อกเอ่อเอาชื่อคุณออกไปจากโรงแรมแล้วคุณออกไปตั้งแต่ตอนตีห้าสรุปแล้วสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ พนักงานเขาก็เลยโยนนะคะว่าคุณออกไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วพนักงานคนไหนรับ โยนตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะทุกคนไปไล่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะสรุปแล้ว ผิด ผิดผิดลูกค้าหนึ่งผิด reception หนึ่งผิดพนักงานทุกคนคือผิดหมด <laughs> ทุกคนคือผิดหมดผิดตรงที่ว่า พนักงานไอ้ reception รับกับคุยกับพนักงานแล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็เริ่มมั่วแล้ว reception คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าโอเคจะจะ check out แต่พอลูกค้าเปลี่ยนใจกลับมาลูกค้าจะมาอยู่มันก็ไม่ใช่นะคะแล้วทีนี้ผิดที่ว่าพนักงานอีกเอ่อพนักงานต้องเก็บของไว้ให้ลูกค้าแต่ว่ากลับเอาไปกลับเอาไปบ้านเองอย่างเงี้ยอันนี้ก็ผิดค่ะคือผิดผิดทั้งหมดเลยผิดทั้งสามคนแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือลูกค้าไปเขียนนะคะ complain ว่าโรงแรมที่เขามาพักเนี่ยเขาเจอพนักงานในคราบโจร โอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ซึ่งช่อก็ ฟังนะคะช่อก็ฟังแล้วช่อก็บอกว่า จริงๆอ่ะเราผิดผิดทั้งหมดเลยนะเอ่อคุยอันนี้คุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะผิดทั้งสามคนเลยคนแรกก็คือลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะออกไปลูกค้าจะ check out แต่ลูกค้ากลับมาในวันเดียวกันลูกค้าออกไปตอนตีตีห้าแต่ลูกค้ากลับมาตอนหกโมงเอ้ยตอนห้าโมงเย็น reception reception ไม่คุยกับลูกค้าให้เคลียร์ reception ยังบอกเออ reception ไม่คุยกับลูกค้าให้เคลียร์ยังยังคิดว่าลูกค้าออกไปแล้วก็ยังคาเขาเรียกอะไรนะคะยังคาอยู่ในคอมพิวเตอร์และไอคนที่มารับช่วงต่อก็เห็นว่าลูกค้ายังไม่ออกแล้วพนักงานได้ใบนั่นมาจาก reception คนก่อนก็ทำคือเหมือนมันผิดอะในสำหรับในความคิดของช่อน่ะมันผิดตั้งแต่ลูกค้าจนถึง reception แล้วก็มาเป็นพนักงานเรามีหน้าที่รับว่า เราจะทำห้องไหนเพราะว่าห้องต่อไปลูกค้าอาจจะจองไว้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือความรู้ใหม่ของช่อจริงๆความ ปัญหามีทุกวันจริงๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็น เอ บี บี ไม่ว่าจะเป็นงานขัดขี้ งานทำความสะอาด ปัญหามาให้ช่อได้เคลียร์ทุกวันได้เห็นทุกวันเลยเอาจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองแล้วกันนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เนาะ <laughs> มันผิดอ่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่คือปัญหาของโรงแรมของช่อนะคะ ที่ตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะ เพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ ที่โดนลูกค้าเอาไปเขียนในกระทู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะพอเราอ่านแล้วเราก็แบบว่า ฉันเป็นพนักงานในคราบโจรเหรอคือเขาไม่ได้แค่คนเดียวนะคะเขาไม่ได้เจาะจงแค่คนเดียวเขารวมทั้งโรงแรมเลยค่ะทุกคน <sighs> เดี๋ยวขออนุญาตไปขัดขี้ก่อนนะคะ ทุกคนรู้แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไร โอเคค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยเงินทองค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ